เออ โอ้
ปานไหนปานไหน
แม่นเปิดหน้าร่องหน่อยนึง เปิดหน้าร่องหน่อยนึง
พอเปิดมึงต้องลงแล้วมึงต้องถอด
เปิดเวลามันกระชากมันยังสิวนั่น
แม่ง น้ำ
โอ้ย
ถอดแนวดำเลยบ่ดิ
ในสำนันละ
ขอพี่ สายมาด้วย สายมา บ่หลุดดอก
เฮ้ยมันสิรุดมันสิรุด
บ่หลุดดอก
เฮ้ยมันสิรุด
ตั้งลงตั้งลงเอาใจตั้งลง สวัสดีครับสวัสดีนะนักตกปลาและท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องของ น้าเอ๋ Fishing on tour นะครับผม ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้าเอ๋ Fishing on tour นะครับวันนี้ก็ มากันที่แก้มลิงบึงเกาะกุ้ง นะครับ ก็ตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับผม ก็ ไม่เหงาเลยครับ จะเป็นจำพวกตะเพียนกระมังนะครับผม ตะโกกก็มีนะครับ ก็ เข้ามาแบบไม่เหงาเลยครับเมื่อคลิปที่แล้ว คลิปนี้ก็เลยพา เพื่อนที่ทำงานนะครับมา พักผ่อนกันนะครับผม วันนี้ ตอนนี้ผมก็ มานั่งรอก่อนนะครับผม ยังไม่มากัน วันนี้ก็เอามา2สูตรนะครับก็สูตรแรกก็จะเป็น สูตรที่คลิปที่แล้ว นะครับผม วันนี้ก็จะ เอา กล้วยดองหมักน้ำผึ้งเอามาลองครับว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวคอยตามลุ้นตามเชียร์ด้วยครับผม ก็ฝากช่องของน้าเอ๋ Fishing on tour ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดชอบเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม เดี๋ยวยังไงก็ เดี๋ยวจะลงเลยเพราะว่า นี่ก็จะ7 โมงละ ครับก็เตรียมชุดอุปกรณ์ก่อน ลุยกันเลยครับ ครับเดี๋ยวก็วันนี้จะผสม เป็น น้ำกล้วยดองก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็น กล้วยดองหมักน้ำผึ้งครับผม เป็นลำบ่มนะครับ ผมทำนานแล้วนะครับผมเนี่ย จะเป็นเดือนแล้วครับ ก็ยังใช้ได้นะครับ ไปดู วิธีผสมกันเลยครับผม แต่วันนี้ ไม่ได้เอา กะทิมานะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่ามีกากมะพร้าวหรือเปล่า ไปดูเลยครับนี่ก็เป็นกล้วยดองหมักน้ำผึ้งนะครับ แล้วก็ใส่ไปเลย นี่ก็เป็นลำปั่นใหม่นะครับ ลำใหม่นะครับ แล้วก็ แยมโรนะครับ ก็หัวอาหารปลากินพืชนะครับ สะกิดไปหน่อยนะครับ สัก3 กำมือพอนะครับ เราสะกิด เฉยๆนะครับผมกากมะพร้าวนะครับ ครับก็จะประมาณนี้แล้วก็พรมน้ำ ก็ปั้นตะกร้อตกได้เลยครับ
นี่ขั้นสอง นี่ขั้นสอง ดึงอยู่ด้วยนะ ดึงด้วยนะ ปึ๊บ อยู่ โอ้ใส่ไงใส่งามเลย เพียน
เพิ่งลงยังไม่เสร็จเลยนะครับ ต้องมีตัวใหญ่เหรอ ขึ้นก็ขึ้นเนี่ย
ไงแล้วจำ โอ้ยผู้ใดก็มาวางไว้ข้างนอกอยู่
โอ้ไปเกี่ยวอีหยังเนาะบัดนี้
เฮ้ย เฮ้ยปลาอยู่แหม
แต่ตรง
ปลาอยู่เด้เมื่อกี้อะ
แต่ว่าข้างหน้าเขามันมีอะไร
มันมีอย่างวะ คุณก็โดนเนี่ย
คล้ายๆต้นนี้แหละ เนี่ย
เออสิเมียเนาะตะกี้
ต้นนี้
มันน้ำมันขึ้นเนาะ
เนี่ย ตรงน้ำมันลง คล้ายๆเขื่อนอ่ะเห็นบ่นี่ต้นนี้แหละ
โอ้ยปลาอยู่สมัย คือคันนี้เลยเออคือกัน แล้วมาติด ปลามันอยู่ ปลามันอยู่อยู่แล้ว กัดเบ็ดแห้ง
เออคือดึงแห้งเลย
อันไหน อันไหน
ขั้นที่สาม
อุ้ย เอามาแล้ว
เอารุดเลยเว้ย
รุดปากกันรุดวะ หรือว่าอยู่
ปลาอยู่
อยู่
เสยอะ
น้องว่าปลาอยู่ยังวะ
อยู่เสย
ปลาตะเพียน
เออใส่งามพอ
มาแล้วปลาตะเพียนโอ้ปลาตะเพียนมีแต่งามๆเนาะ
นี่แหละอยู่นี่
อยู่เสย
เนี่ยขั้นนี้ดึงหัวคิดหัวขวมไปแล้วอีกแล้ว
ตะเพียนครับ ตะเพียนมาอีกแล้วนะกี้
จุดนี้มีแต่ตะเพียนตัวสวยๆครับ
คันนี้ก็อยู่เด้น่ะเอ๋คันของแว่นติด
เออเนาะ
เออมันโกงมาทีแรกเลยติดตึกเลย
ครับตามรุ่นตามเชียร์กันไปครับนั่นนะ
เพราะว่ามันไอ้ ใส่อยู่บน หัวซักหัวขวบ
เออ
เพราะว่าตัว
เก่ง
งามพอ
เออไม่ยัง
ลากกันขึ้นเร็ว ลากเร็วเลยเด้อมันมีหยังติดเหมือนมีหยังติดอยู่เลย
ต้องลากเร็วเลย
เห็นว่าเร็วลากเร็วเลย
ผมมีรอบสาม เราไปลงยูทูบเบิ่งนะ อันมันมีคือว่ามันมาเป็นฝูงเลยเด้
มันมีต้องไม่กวน
นี่สายขาวล้วนๆเลย
ตัวน้อยตัวใหญ่ก็ต้องมากวนดอนบ่
คันกู
อืม
ใหญ่อยู่ดอกใส่งาม
บ่มันลอยขวางมา
ใส่งามเลยปลา
โอ้ใส่งามเลยวะ
ใส่แบบ
ใส่แต่ละตัว
ป่า
เปลี่ยนอีกแล้วครับ
มันปุยยาเอ้ย
ใส่
บ่บักอ้อยหนึ่งใส่บักแว่นหนึ่งเขา
คือหมาปลาโอ้ย
เอาเบี้ยไว้ซื้อเบ็ด
ใส่หูเร็ว มันจะก็เมื่อย มีแต่ขามฟังอยู่ เก็บมันได้
คนอยู่ไสนะกี้
คนเว้าอยู่เอาแล้วครับ
อันนี้เป็นนวลจันทร์นะครับ
แว่นไทย
นวลจันทร์เข้าสูตร
บู
หนึ่งนะครับ
เกินไปมันนะอ้อยดูทำ อ้อยจับปลาเดี๋ยวทายไหน
นวลจันทร์สูตรหนึ่งนะครับผม ใจสวยนะครับ มาแล้วครับ
จับจิต โอ้มันของกู กูเลยโอ้ยอย่างวะ
เป็นไรของแค่นั้นน่ะ
นายไม่เอาเด็กมาในรถไม่มีสักคู่ รถเรามีเป็น10ไม่เอารถเรามา ไปดึงเบ็ดนายไป แค่นั้นเองนายจะลงน้ำไปทำไม
ครับช่วงนี้ปลาก็เข้าเรื่อยๆนะครับ
เบ็ดคันนั้นจะพูดแว่น
ก็มากับ เพื่อนที่ทำงานก็ สนุกไปอีกแบบครับ
สวยดีอยู่ว่ะ
ตี เกี่ยวตีพันกัน
มันเลี้ยวดี
สนุกไปอีกแบบครับผม
เจ้า
ตอนนี้ก็ 11 โมงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาปลาที่ได้นะครับ ช่วงนี้เอาไปทำกับข้าวกันก่อนนะครับผม เดี๋ยวไปดูการทำกับข้าวด้วยนะครับ
ยังหูว่ามันแสบ อย่าบอกใครเด้อ
ครับวันนี้ปลาที่ได้เราก็ นำมาทำลาบนะครับ ก็วันนี้ได้เชฟมือดีจาก นิสสันนะครับผม เพื่อนพนักงาน มาด้วยกันครับ วันนี้ก็ได้เชฟมาทำครับ
กรอบ กับกินกรอบกรอบกรอบตบโดยเรา
ก็เสร็จแล้วนะครับผม ก็
ลงไปเลิกๆ
ถึงเวลา
มันตายเอา
ทานข้าวเที่ยงกันครับผม ลุยเลยครับ
ก้อยปลาครับวันนี้
ขอพักก่อนนะครับผม ช่วงนี้กินข้าวกันก่อนครับ
นี่ครับปลาที่ได้
ขอปลาดิ
นี่ครับปลา
พอทานข้าวเสร็จนะครับน้าแวนก็เอาก่อนเพื่อนเลยครับ ตัวนี้ไซส์ ใหญ่นะครับผม
ตั้งขั้นคืนตั้งขั้นคืนไว้
ลากว่าพี่ได้ปะบ่ได้
ตั้งขั้นคืนไว้
มึงต้องลงแล้ว ได้เลยป่า
ตั้งขั้นคืนไว้ตั้งขั้นคืนไว้ เออ โอ้
ปลาไหนปลาไหน
แม่เปิดหน้าล็อกหน่อยนึง เปิดหน้าล็อกหน่อยนึง
พอเปิดมึงต้องลงแล้วมึงต้องถอด
เปิดเวลามันกระชากมันยังสิวนั่น
แห้ง เออ น้ำ
โอ้ย
สอดแนวดามเลยบ่นี่
ในสำนันละ
เขาพี่ สายมาด้วย สายมา เฮ้ยมันสิรุดมันสิรุด บ่หลุดดอก เฮ้ยมันสิรุด
ตั้งลงตั้งลงเอาใจตั้งลง
ปอดปอดนี่
โอ
ติดสายอีก
ตั้งลงตั้งลงเอาสวิงลงอย่างเดียว
้ยตักเร็วๆ
มันแห้งไอ้แห้งอีหลี ติดต้นไม้พร้อมนี่
โอ
เอาส้วิงลงไป โอ้
มันบ่ตักขี้ไล่ดิมันแห้งอีหลี
เอาสวิงลงไปโอ้โอ้ย
อันน่ะ
โอ้ตาย
เอาสวิงลงไปก่อน โอ้
เห็นบ่
โอ้
โอ้บักอ้อย
สวิงลงไปก่อนเอาสวิงลงไปเลย เอา
โอ้ยอยู่
วางสวิงลงไว้ใจวางสวิงลง
โอ้ย
โอ้ โอ้หล่นน้ำ
โทรศัพท์กูเอ้ามันแห้งอีหลีมันใหญ่เนาะมัน2
โอ้
โลกว่าพุ่นบ่ แห้งอีหลีมันดิ้นออก
โอ้กูหล่นน้ำห่างเอ้ย โอ้โห
ป้าดอยู่ได้ 3 โลพุ่นเนาะ
นี่ของจริงครับนี่ของจริง นี่ของจริงนี่ของจริง
มันบ่หลุดดอกมันกินเลือก เออเห็นปากมันแล้วมันกินเลือก
อู้
เมื่อย
เป็นไงล่ะครับเป็นไงล่ะครับเป็นไงล่ะครับ
มาสักท
โอ้ย
ี รอตั้งนานตะโกกตะโกกเอ๋
นวลจันทร์
มาจันมา
เออ
อันนี้เป็นนวลจันทร์นะครับ ไซส์ประมาณเกือบ2นะครับตัวนี้
สวง
โอ้ง่างง่างวะเฮ้ยคือง่าง
ไซส์ประมาณเกือบ2เลยนะครับ
ผมเห็นอันนี้มันจำตะกั่วก็เลยอันนี้มันตักบ่ได้มันติดปลาน้ำมีแต่ปลาไหม
โอ้ย เป็นไงครับ
โอ้ใหญ่
สูตรหนึ่งนะเอ สุดยอดอยู่แล้ว
สูตรนายเอครับสูตรนายเอฝากไว้ด้วย
โอ้ย
ถ่ายรูปหน่อย โอ้ย
เมื่อย
เฮ้ยแมนอีหลีไป
ปลาใหญ่
เฮ้ยอย่า
เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้ว
ปลาอยู่ปลาอยู่
เบิ้งเบ็ดถ่ายรูปเบ็ดเลยนั่น
เอาอีกแล้วครับเอาเร็ว
เฮียซะเฮียซะอยู่
ถ่ายรูปเบ็ดเนี่ย
เวียนมาเอา
ไม่ยาวครับ
เนื้อตักเร็ว
กำลังจะปิดคลิปพอดีเลย
ไปไกลผม ใช่ปะเนี่ยตักอยู่สิ
นี่อยู่ท้ายรถเลย
ดูบาร์ครับ ล้มหมดเลยครับ
เนี่ยลากไปหาเบ็ดไว้ลากมาพี่
เออเดี๋ยวมาไงเดี๋ยวมาทางนี้
เสียดายเวลาเขาไม่มีครับ
ไอ้ เอ้ยกูไม่ได้กูถอดไส้รองเท้าแล้วไว้
สวยสวย
เฮ้ยมันติดสาย โอ้ย
โอ้ยตาย
ตั้งขั้นไว้ก่อน
ตั้งตรงตั้งตรง
เฮ้ยโอ้ย
เปลี่ยนไปใส่แล้ว
เฮ้ยติดสายไป
เอา
เอาสายออกเนี่ยมันพันกัน ตั้งขั้นไว้ได้ไง
ช็อตกำลังปิดคลิปพอดีไหมเมื่อกี้เนี่ย <laughs> เห็นแต่บาเฮียหมด
โอ้ติดบักไก่เลยว่าเฮ็ดจะได
ใส่
สาวมาเลยสาวขั้นสาย
มันสาวบ่ได้มันดึงบ่ได้ต้องสาวขั้น
สาวปลายขั้นนั่นน่ะ
ยันบ่ได้ปลาน้องกูก็ล่มสะซ้าย
เออเอาก่อนเอาก่อนเป็นหยัง มันผ่าทองหมกแว่นไปแล้ว
สาวเอาสาวเอา
เออเจ้าลงไปเลยลงไปน้ำหมกแว่นพุ่น
เออเอาทำงานเลยเอา
บ่เจ้าสาวอันนี้เลย
ยันหลุดมือ
สาวเลยสาวเลยไม่เป็นไร
บ่มันอันนี้มันที่พันไปอีก
เออสาวมา เอา โทรศัพท์กูตัดอีกห่อน
โอ้ย ดึงขึ้นดีไหมเรียบร้อย
รุด
รู้แล้วติ
เออ
โอ
โอ้ย
้ยโอ
นี่แหละจังหวะที่มันอันนี้ไหม
้
ยัดไปยังบวกคนละบวก
ครับก็น่าเสียดายนะครับนวลจันทร์เรา จะตักได้อยู่แล้วนะครับหลุดไป2ตัวแล้วนะครับผม ก็เริ่มกันใหม่สู้กันใหม่ได้ครับลุยเลยครับ
สุดจัดประหลัดบอกเปิดเพลงให้ฟังแน่นะกี้เครื่องเสียง เพลงเนี่ย
นี่เอ๋คันสอง คันสองนี่เอ๋คันสอง
ดูแล้ว
น้ำดินลงแม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตะโกกแท้เลยนี่ช่วงนี้
นั่นเฮ้ย
เฮ้ยไง กล้องเปิดอยู่บ่กล้อง
โอ
โอ้ตะโกนไง้ อ๋อ
ยังวะ ได้เปิดกล้องป่ะน่ะ เออ
เดี๋ยวเลย
เฮ้ย
ตะโกกใสสวยเลย
กูคือว่าตัวนี้ใช่ไหมกูได้ตัวน้อย
ตัวนี้นะ ปิ้งอิ่ม3 คนหมดเลย
เฮ้ย
เฮ้ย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 อย่านะ
โตนไว้โตนไว้
อยู่
ใหญ่ใหญ่
ใหญ่ใหญ่
ผู้ใหญ่เนี่ย
เอาแนวตักวะ
ยังไงเนี่ย
แนวตักวะ
โอ้ยผมนี่
แนวตักวะ
โกกโกก
ฮะ ยังไง
กระมัง
ตะเพียนแดง
เม็ดแดง
ดูเนี่ยเนาะอะไร
เฮ้ยสวยสวยสวย นาแวนครับ นาแวนวัดวืด
ตรงนู้นนะครับรถคันสีดำก็เป็นที่เดิมที่เรานั่งกันนะครับผมตรงนี้เราก็มาเปิด ที่ใหม่นะครับผมให้น้าแวนตัด ต้นไม้ข้างหน้านี่ออกเตียนจนหมดแล้วนะครับผม นั่งได้สบายๆเลยครับ ก็รถก็จะจอดแอบแบบนี้ไปตลอดแนวเลยนะครับผม ไม่มีร่มนะครับต้องเอาร่มมาด้วยนะครับผม
ครับก็มาถึงช่วงท้ายของคลิปแล้วนะครับวันนี้ก็พอมีตัวให้ ได้ลุ้นกันนะครับผมวันนี้ ก็มียี่สกไม่ใช่ยนจันทร์ของนาแวนแล้วก็ นายาวานะครับผม ก็มีตะโกกเข้ามาบ้างนะครับตะโกกก็มี หลายตัวนะครับแต่ว่าไซส์ไม่ค่อยใหญ่เหมือนกัน ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูผลงานกันเลยยังไงก็ฝากช่องของ The Fishing on Tour ด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดชอบให้กันด้วยนะครับผม ไปดูผลงานกันเลยครับ นี่ก็เป็นผลงานวันนี้ครับ ตะโกกไซส์สวยๆครับผม ตะเพียน กำมังครับ แล้วก็นวลจันทร์ โลกว่าครับน่าจะเกือบ2นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม จริงๆนวลจันทร์เข้า4ตัวนะครับ แต่ เรา วัดทันแค่2ตัวนะครับผม อีกตัวกำลังจะตักครับหลุดไปอีก ก็ประมาณนี้ครับ สีสวยครับ แก้มลิงบึงเกาะกุ้งนะครับผม ไว้โอกาสหน้าเราจะมา ลุยกันใหม่ ถ้านานาท่านใดสนใจก็เข้ามา นั่งพักผ่อนกันได้ครับผม วันนี้ก็ต้อง ขอลากันไปก่อนนะครับ ไว้ พบเจอกันใหม่นะครับผม คลิปหน้า ทีมงานก็ พอกันพบเจอกันแค่นี้ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ